อายเอง คนเก่า ผู้ที่น้องบ่เอาผู้ที่เจ้าบ่แค เป็นจังไดแน่ไปอยู่นำเขา มีความสุข หลายบ่ ดีใจหยังบ่อยากไปนำเขา อวยพรให้เจ้าสุขีเด้อนา ส่วนไหนกลับมาดูแลเจ้าของอยู่ผู้เดียวคือเก่าบ่ตายง่ายดอกลา อาจสิเมื่อยสิลาซึมอยู่ดอกน้ำตาแต่ก็พอสิหูอยู่ว่า ต้องเบิ่งนางคนเดียวกินข้าวคนเดียวไปตลาดคนเดียวนอนกอดเจ้าของให้ชิน อาจสิหลับบ่ค่อยสนิทใจเพราะว่ายามเดิกเดิกดื่นดื่น ตื่นแต่เช้าพอไปนอนเอาเองสภาเอาเองเงินเขาเอาเองพอมีคนปลุกตื่นไปเฮ็ดงานฝึกใจให้มันดันดันทุกเทศกาลต้องอยู่ผู้เดียวให้ชิน คนแพ้ ต้องดูแลเจ้าของผู้ฝากไว้แพ้ผู้แม่นฮักแท้ ถึงมันสิแย่ต้องอยู่ให้ได้ ส่วนไหนกลับมาดูแลเจ้าของอยู่ผู้เดียวคือเก่าบ่ตายง่ายดอกลา อาจสิเมื่อยสิลาซึมอยู่ดอกน้ำตาแต่ก็พอสิหูอยู่ว่า
อันนี้เน้นสภาพเดิมๆนะครับเบาะพับได้นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูตู้นะครับ
เบิ่งนั่งคนเดียวกินข้าวคนเดียวไปตลาดคนเดียวนอนกอดเจ้าของให้ชิน อาจสิหลับบ่ค่อยสนิทใจเพราะว่ายามเดิกเดิกดื่นดื่นตื่นแต่เช้าผมไปนอนเอาเองสภาเอาเองเงินเขาเอาเองบ่มีคนปลุกตื่นไปเฮ็ดงานฝึกใจให้มัน
ดันดาน
ดันดันทุกเทศกา
เทศกาล
ลต้องอยู่ผู้เดียว
เดี๋ยวเปิดเบสให้ฟังนะครับเดี๋ยวฟังเบสนะครับนี่ครับฟังเบส
ให้ ชิน
เบสแน่นนะครับกระชับ
ต้องเบิ่ง นาง คนเดียวกินข้าวคนเดียวไปตลาดคนเดียวนอนกอดเจ้าของให้ชินอาสิหลับบ่ค่อยสนิทใจเพราะว่ายามเดิกเดิกเดินเดินตื่นแต่เศร้าไปนอนเอาเองสว่างเอาเองกินข้าวเอาเองบ่มีคนปลุกตื่นไปเฮ็ดงานฝึกใจให้มันดันดานทุกเทศกาลต้องอยู่ผู้เดียวให้ชิน ฝึกใจให้มันดันดานทุกเทศกาลต้องอยู่ผู้เดียวให้ชิน
เบสแน่นมากครับสิบนิ้วเป็นหลังเบาะที่ฟังดีนะครับถ้าใครจะทำก็ติดต่อได้เลยนะครับ เบสแน่นๆหน้ารถลอยๆ
ขอบคุณมากมายด้วย
คันนี้มีเสียงกลางสองคู่นะครับแหลมสองคู่นะครับหน้ารถไม่มีนะครับ
ความในใจที่พูดยาก
เบสแน่นๆเลยนะครับ
ขอพูดนิดนึงนะครับ
ไม่ต้องห่วง
อาคิดฮอดเจ้าเด้อ คนคิดถึงแฟนเก่าส่งเสียงดังหน่อยวะ คิดถึงมาก
เอาเบาก่อนเบาเบสก่อน
ไอ้ยังรักเจ้าอยู่นะ ใช่ไหม บ่แม่นมันลืมบ่ได้แต่ตั้งใจบ่ลืมที่เห็นว่าน้ำตาสำลายแค่ฝุ่นเข้าตา
ขยับเบาะประมาณสามนิ้วนะครับนี่
สมองยังจดยังจำถ้อยคำสัญญา
สิบนิ้ว แม่เหล็กสองชั้นนะครับโครงหล่อนะครับ
ถึงว่าจะสุดท้าย
เบาะล็อกได้นะครับ
สองเฮาคือเลิกรา
นั่งก็ประมาณนี้นะฮะ
วันเดือนเลื่อนไปเป็นปีใจดวงนี้ก็ยังจดจำยังคิดถึงทุกการกระทำเที่ยวตอกย้ำบอกเคยลบเลือนเรื่องราวที่คอย
โอ้ นี่ฟอนต์เดิมนะครับเปิดเบรกก่อน
ยังเตือน ลืมบ่ลงเลยคงบ่ลืมความเต็มคือคิดขาดยังจดจำถ้อยก็ที่ฝากเอาไว้
เบสดีครับเบสดี
ก่อนหน้าหนาวแล้วเด้อปีนี้จะไปกอดใครยามลมหนาวสูด
สนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเพลงก่อน
เดี๋ยวเพลงนี้พิเศษสำหรับ
เบสแน่นๆกระชับนะครับฟังได้ทุกแนวนะครับไม่ว่าจะเป็นแดนลูกทุ่ง เดี๋ยวหาแดนให้ฟังก่อน จำไม่ได้มันอยู่ไหนไม่รู้ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ชุดนี้ก็จะเริ่มต้นประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ ไม่เอาเพลงนี้ เด็ดแน่นๆ
เจ้ามีเขาอยู่แล้วยังดึงอายเข้าไปหา อายคนนอกสายตาเขาบ่แค่ บ่สน อายมันคนใจง่ายที่เจ้าบ่รู้ตน เบื่อนำคำบอกคนเฮ็ดให้เฮาเปลี่ยนไป เจ้ามาเฮ็ดให้รู้สึกดีแล้วก็ยังหนีไปเจ็บแท้นอใจอายอยากให้คืนกลับมาแต่ใจ มันพังไปเบิดแล้วเหตุใด แค่เลือกใจเจ้าของ ขอโทษที่เขาไปเป็นมันกินกองสารน้องกองแกงมาลงมา
ฝากด้วยครับผมคนไหนที่
น้องในชีวิต
ไททันนะครับ สนใจอยากจะได้ ชุดหลังเบาะนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หก สอง สาม หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า นะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับผมตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยครับ อย่าลืมฝากไปในช่องของ ยูทูป ด้วยนะครับผม
ขอโทษที่เขาไปเป็น
ก็วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่มารับชมนะครับ วันนี้ก็จบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ